สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูนุ่นค่ะ
ครูเนทค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Dream Catcher Studio and Academy นะคะ เนื่องจากตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเนาะก็ค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องไวรัส Covid-19 นะคะ ก็ตอนนี้ทางโรงเรียนของเราก็พร้อมที่จะรองรับแล้วก็ป้องกันนะคะ ให้นักเรียนทุกคนที่มาเหยียบหรือว่ามาแบบมาเรียนที่โรงเรียนของเรานะคะ อุ่นใจแล้วก็ไว้วางใจได้ว่าโรงเรียนของเราสะอาดและปลอดภัยนะคะ ก็วันนี้พี่ๆทั้งสองท่านนะคะ จะมาพ่นฆ่าเชื้อไวรัสทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียเชื้อราหรือว่าไวรัสโคโรนานะคะพ่นทุกซอกทุกมุมของโรงเรียนเลย หลังจากที่พ่นแล้วนะคะ เราก็ได้ใบประกาศอันนี้ด้วยนะคะ ว่าสถานประกอบการแห่งนี้ได้รับการพ่นฆ่าเชื้อไวรัสแล้วนะคะพร้อมลายเซ็นด้วยค่ะ โรงเรียนได้เตรียมมาตรการการป้องกันไว้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ล้างมือเจลนะคะ แล้วก็สเปรย์พ่นฆ่าเชื้อจำลูกบิดตามประตูต่างๆ หรือว่าตอนนี้จะมีมาตรการให้เปลี่ยนรองเท้าก่อนเข้ามาเรียนแล้วด้วย เพื่อป้องกันโรคระบาดอันนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็สู้ๆนะคะ เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
เย
ขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะ
้ขอบคุณค่ะ